ขออยู่ด้านล่าง และก็ขออภัยสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเสียงไมค์มันค่อนข้างที่จะกาก เดี๋ยวนะคะโอ้โหเหี้ยแม่งทำไมมันอันนี้จังวะปิดดิเออเออโอเคกลับมาละสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับผมก็จะมาทำว่าท่านผู้ชมมาจัด tier list นะครับผม เป็น tier list Animation versus Animator เอ้ยมันปิดได้ไหมวะไอ้นี่นี่รำคาญตาชิบเป่งเลย โอเค ปิดได้ละโอเคยังไม่หายนี่หว่าว้านะครับผม สีแดงนะครับผม ผมขอให้อยู่ที่ tier เอ่อ C ดีกว่าครับผม เอ้ยเอ้ย เออสาเหตุที่ผมให้ tier C ว่าตัวของสีแดงเนี่ย ผมผมคิดว่าเขาไม่ค่อยจะมีบทอะไรมาก แต่ส่วนใหญ่ที่เขาโผล่มาคือเขาจะพา <laughs> เพื่อนชิบหายนะครับผม คือเขาไม่จะพาไปเจอเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขามีนิสัยเด็กๆ เช่น เถียงไม่สู้คนแล้วแบบจะต่อยหน้าคนนั้นจะยีหน้าคนนี้ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าในร่างเอ่อในร่างเอ่อฮีโร่บายอ่ะเออร่างฮีโร่บายอ่ะผมว่าร่างนั้นอ่ะโคตรเก่งเว้ยเออ เก่งจัดๆอ่ะ ผมว่านะโอเคครับ คนต่อมาครับสีเขียว ผมให้อยู่ระดับ tier B แล้วกันครับผม คือสีเขียวเนี่ย ผมไม่ค่อยมีอะไรถูกใจเขามา ผมไม่ค่อยได้ดูอะไรเกี่ยวกับสีเขียว ที่แน่ก็คือเอ่อพี่แกเนี่ย เป็นคนที่จิตใจงามมากครับ ในอย่างเช่นตอนที่เขาเอ่อในอย่างเช่นตอนที่เขาสู้กับสีส้มนะครับ ตอนที่เขาได้ไปคุยกับสีม่วงเขาก็ทำให้สีม่วงจากตัวร้ายกลายกลายมาเป็นตัวดีนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับสีฟ้า ผมขอให้อยู่ระดับ tier B ครับ ผมชอบที่พี่แกทำอาหารแล้วก็ทำอาหารอร่อย แต่ผมรู้สึกว่าพี่แกเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงมาเลยนะแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไม่รู้ดิพี่แกดูแบบ คือเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรแกไม่ค่อยแบบ เอ่อ เอ่อจะพูดอย่าง over reaction อะไรเงี้ยครับเขาจะดูแบบนิ่งๆบางครั้งนะครับผม แต่บางครั้งพี่พี่แกก็หลุนๆรั่วๆบ้างเนี่ย สีเหลืองครับ ขอให้อยู่ระดับ tier tier B สีเหลืองเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมให้ผมให้ tier C ดีกว่า สีเหลืองเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะฉลาด ฉลาดโคตรๆด้วยแหละ ซึ่งพี่แกเนี่ย คือพี่แกค่อนข้างที่จะฉลาดครับ แต่ว่าในบางครั้งในบางเหตุการณ์ความฉลาดของพี่แกเนี่ยก็แบบคนฉลาดเขาต้องมีความสงสัยอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่สงสัยเขาก็ไม่ฉลาด เดี๋ยว นี่มันบูลลี่หรือเปล่าไม่รู้ ก็คือมันมันทำให้เขาแบบมีการแบบสงสัยว่าการทดลองอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้แบบบางครั้งเขาก็ไปยุ่งอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ ตัวนี้ตอนลัคกี้บ็อกอะครับเออ ต่อมาวีล่าบอทผมให้เอ่อ tier A วีล่าบอทเนี่ยผมไม่มีคอมเมนต์อะไรมากสำหรับตัวนี้ครับ แต่ที่แน่คือมันโคตรเท่เลยครับสไปเดอร์แมน ต่อมาครับเอ่อพี่แว่นของเรานะครับผม คือบางคนเรียกเอ่อเอเจนต์บางคนก็เรียกเชดี้แต่ผมเรียกเชดี้เพราะฉะนั้นผมจะให้ตัวนี้ ในระดับ A ซึ่งชอบมากกว่าแมงมุมพิการสี่ขาที่พี่กันเขาชอบพูดนั่นเองครับ ผมให้ tier A ต่อมาครับฮัสซาร์ด ให้ระดับ tier D คือไอตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่เอ่อ สามารถพ่นกระแสไฟฟ้าแบบบิกาจูได้อะ ตัวต่อมาครับ มันชื่ออะไรนะฮันเตอร์ให้ tier F คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือตัวนี้คือผมไม่ชอบดีไซน์มากเลย นอกจากมันจะดูตูดใหญ่มาก นั่นแหละครับ ตัวมาครับ เอ่อ ผมไม่ทราบว่าตัวนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวผมมานะครับผม โอเคครับ ผมได้ทำการไปตามหาแล้วก็ไปดูช่องต่างๆอะไรเนี่ย หมอนี่เนี่ย มันมีชื่อว่าเอ่อบาเลสต้านั่นเอง ซึ่งผมชอบดีไซน์มันนะครับ มันดูเป็นพิกเซลดี เพราะฉะนั้นผมจะให้ tier B ซึ่งชอบมากกว่าสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับผม ต่อมาครับ ตัวว่าแล้วเนี่ยอ่ะเอ่อ Kickstarter หรือเปล่า เจ้าหมอนี่ครับผมขอ โอเคครับผมกลับมาละ Kickstarter ผมขอให้อยู่ในระดับ tier B ซึ่งชอบมากกว่า เอ่อ สีเขียวแล้วก็สีฟ้า ต่อมาครับ สีชมพูให้อยู่ระดับ tier F ผมไม่รู้ตัวอันนี้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวนี้เลยครับผมไม่รู้ประวัติมันด้วยซ้ำผมรู้แค่ว่ามันเป็นแม่ของสีม่วง ต่อมาครับสีม่วง สีม่วงเหมาะสมในระดับเอ่อ tier C ซึ่งชอบมากกว่าสีเหลือง สีเหลืองไม่ใช่สีเหลือง ซึ่งสีม่วงเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยตอนแรกเขาโผล่มาด้วยการเป็นตัวร้าย แต่ปัจจุบันเขาเนี่ยกลายเป็นตัวดีแล้ว ซึ่งเขาเนี่ยคือผมไม่ได้ตอนแรกผมไม่ชอบตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันอยากมันไส้มันอะเออ แต่ว่าตัวละครตัวนี้พอผมได้มาดู Animation versus Animator ตอนที่เออเขาได้ทำการนั่งปรับทุกข์ ปรับทุกข์ไม่ไม่ได้แบบมันจีนะ คือแบบนั่งคุยกับสีม่วง เอ้ยไม่ใช่ สีม่วงคุยกับเสียงม่วง เฮ้ยเสียงม่วงอะไรวะเนี่ย สีม่วงคุยกับสีเขียว เออ นั่นแหละ คือเขาเนี่ยได้ทำการคุยกับสีเขียว ซึ่งทำให้เรารู้นะครับ ว่าเบื้องหลังทำไมเขาถึง เขาแบบไม่ได้แย่ตั้งแต่เกิดเขาไม่ได้แบบไม่ได้แบบเฮีย <laughs> เขาไม่ได้เฮีย นั่นแหละครับเขาเขาไม่ได้แบบแย่ตั้งแต่เกิดนะครับเขาก็ยังมีความดีหลงเหลืออยู่ทำให้สุดท้ายเขาได้เป็นขุนขุนกำลังหลัก ในการต่อสู้กับคิงส้มนั่นเองครับผมต่อมาครับแนวี่เหมาะสมในระดับ tier D สาเหตุที่ผมชอบเนี่ยเพราะว่าเขาทำให้สีม่วงแข็งแกร่งขึ้นมีแค่นั้นแหละครับ ต่อมาครับโก เหมาะสมในระดับ tier C โกเนี่ยเป็นคนที่ทำถ้าอ่าถ้าอ่าแนวี่เป็นคนที่ทำให้สีม่วงแข็งแกร่ง โกก็เป็นคนที่ทำให้คิงส้มแข็งแกร่งเหมือนกันครับเพราะว่าเขาคือลูกชายเขาคืออ่า my family <laughs> ของอ่าคิงส้มนั่นเองนะครับผมเออ จริงๆผมจะให้เขา tier B ก็ได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่า tier นี้แหละเหมาะสมสำหรับเขาละโอเคครับต่อมาคิงส้ม เหมาะสมในระดับ tier S ตัวละครตัวนี้นะครับผมเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมีแบบความแบบแข็งแกร่งมาอย่างมาก คือเขาไม่ได้แข็งแกร่งมาจากตัวของเขา แต่เขาแข็งแข็งแกร่งมาจากคทาของเขาที่เขาได้สร้างขึ้นมาครับ คือเราคือตัวสีส้มเนี่ย ผมคิดว่าเขาคล้ายๆ แบบความรู้สึกของผมคล้ายๆกับสีม่วงครับคือเขาไม่ได้เลวตั้งแต่เกิด แต่ว่าเขามีสิ่งจูงใจที่ทำให้เขากลายเป็นคนไม่ดีนั่นเองครับผม แต่ตามจริงแล้วในความคิดของผมอีกแบบหนึ่งคือเขาไม่ได้เป็นคนเลวหรอกครับ เขาแค่ต้องการนำพาเอ่อลูกชายของเขากลับมา เอ้ยไม่ใช่สิเขาแค่ต้องการทำลายไมน์คราฟที่ได้ทำการพรากลูกชายของเขาไปทำให้เขาต้องมาทำเรื่องแบบนี้ ต่อมาครับ สีเทา คนแก่ คนชรา คนเฒ่า ก็คือวิกติม เหมาะสมสำหรับ tier F ผมไม่มีอะไรจะ ผมไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ครับ คือกระจอก <laughs> โอเคครับ ตัวละครต่อมาครับ The Circle Coming นะครับผม เหมาะสมสำหรับ tier S หมอนี่ครับเป็นพระเอกของเรื่อง Animation versus Animator ซึ่งผมไม่มีอะไรคอมเมนต์นอกจากว่า ผมชอบเขามากนะครับ ไม่ได้ชอบแบบใจเกเรนะ เออ ตัวต่อมาครับ The Chosen One เหมาะสมในระดับ tier A ซึ่งชอบมากกว่าเชดี้แล้วก็วิลลาบอท ตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่แบบว่ารู้สึกเหมือนแบบเอ่อการต่อสู้ในเรื่องอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่น่าจะเป็นอนิเมะอะไรสักอย่างนะครับ อ่า เหมือนกับตัวละครที่แบบมันขี้โมโห ระดับหนึ่งไม่ได้เชิงขี้โมโหดิใช้ไฟก็เลยคิดว่าเออมันมันน่าจะเหมาะกับความเร่าร้อนนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้มันแสดงให้ถึงถึงว่าแบบเออกูกูคือกูจะเป็นแบบนึกว่าโกคูดราก้อนบอลนะคือแบบพลังค่อนข้างที่จะเฟี้ยว แต่ว่าสุดท้ายก็โดนลักพาตัวไปขายปอดข้างหนึ่งขายไตข้างหนึ่งแล้วก็ขายหัวใจทั้งหมดแล้วก็เอาเขาไปแยกชิ้นส่วนขาย ใช่เอาแยกชิ้นส่วนขาย ใช่ ตัวต่อมาครับ เอ่อ The Dark Lord เมียเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เอ่อผัวเอ้ยไม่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 ผัวเอ้ยไม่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 เพื่อนแสนรักของ The Chosen One นะครับผมผมเหมาะผมว่าเขาเหมาะกับสำหรับ tier S ตัวละครตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะคอมเมนต์มาก นอกจากว่าเขาค่อนข้างจะมีพลังที่ค่อนข้างที่โกง แต่สุดท้ายก็แพ้ The Circle Coming นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับอลันเคอร์เซอร์เมาส์เหมาะสำหรับ tier C ซึ่งชอบมากกว่าสี เหลือง แล้วก็สีม่วง ไอคนนี้คือผมไม่มีอะไรจะพูดมากเลย นอกจากว่าเขาเป็นคนที่ดีมาก เนื่องจากว่าเขาทำแอนิเมชันให้พวกเราดูนั่นเองครับผม ต่อมาครับ The Emerald เหมาะสมกับ tier B ตัวละครตัวนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากว่าเขามีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเท่ และเขาก็ยังมี Blade of Destruction แบบของ The Dark Lord แต่ว่าเป็นแบบแบบแบบใหม่อ่ะ เออ มันแบบดีไซน์แตกต่างกับคนอื่นนะครับผม ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเท่ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาครับ เอ่อ The Evil One เหมาะสำหรับ tier B ซึ่งชอบมากกว่า Kickstarter และก็ Barista สาเหตุที่ผมชอบตัวละครตัวนี้คือเขาเหมือนกับ The Second Coming ที่มีพลัง เอ่อ The Awakening ซึ่งอาจจะสู้ไม่เท่า แล้วก็มีเหมือนรวมร่างแบบสามตัวละครอ่ะ เอ้ย เออสี่ตัวละครอ่ะ แบบ The Chosen One The Dark Lord The Second Coming แล้วก็ King ส้มอยู่ในตัวเดียวครับ คือเขาค่อนข้างเก่งนะครับผม แต่ผมว่าเขาก็น่าจะสู้แพ้เอ่อ The Second Coming เหมือนกันนะครับ คือผมไม่ได้ดูเนื้อเรื่องอะไรของเขามากนั่นเองนะครับก็เลยไม่แบบไม่มีคอมเมนต์อะไรมาก ตัวละครต่อมาครับ The Deserve One เหมาะสำหรับ tier B ซึ่งผมชอบมากกว่าคิกเอ้ยผมชอบมากกว่า Barista ตัวละครตัวนี้ก็เหมือนสำหรับคู่แค้นคู่รักคู่เกะเออ เออ ของ The Evil One นั่นแหละครับ เขาก็ประมาณประมาณ The Evil One ที่ผมได้กล่าวมาครับ แต่อย่างนึงก็คือเขาแบบเขามีพลังแบบสามารถคุยกับคนตายได้ หรือว่าเขาหลอนก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ตัวต่อมาครับ The Survivor เหมาะสำหรับ tier C ซึ่งผมให้มากกว่าทุกตัวใน tier C เนื่องจากว่าน้องเป็นตัวที่น่ารักตะมุตะมิเดินต้วมเตี้ยมหน้ากอดหน้าฟัดหน้าจูบหน้าจุ๊บมากเลยครับ น่ารัก ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ตัวสุดท้ายครับ The Keeper ผมให้ tier เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ เออ ผมให้ในระดับ tier S ซึ่งชอบมากกว่า The Dark Lord ผมไม่มีอะไรนอกจากพูดจากผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รู้หรอก ใช่ครับ และนี่ก็คือหน้าตา tier list ที่ผมได้จัดมาในวันนี้ ชอบหรือไม่ชอบประการใดก็ เอ่อ เรื่องของคุณแล้วกันนะครับว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ อันนี้ไว้ที่ด้าน ด้านล่างคอมเมนต์แล้วกันครับ โอเค
Get a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down.